สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับในช่วงดวงรายวันของวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกห้า ใครที่ชมทาง TikTok นะครับกด หัวใจกด แชร์คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์และติดตามโปรไฟล์ให้อาจารย์ด้วย มันเป็นการเปิดค่าการมองเห็นของอาจารย์และที่สำคัญมันจะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้ทุกๆท่านด้วยนะครับ โอเคนะ เริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคนเกิดทั้งเจ็ดวันดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับในช่วงนี้ ดวงชะตาของคุณนะฮะในเรื่องของการงานก็มักจะมีปัญหาอึดอัดติดขัดนะครับให้ระวัง ในเรื่องที่ขัดอกขัดใจนะครับแต่ว่าการเงินนั้นก็ยังโชคดีที่ยังมีผู้ใหญ่ คอยให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลืออยู่นะครับถือว่าใช้ได้ สุขภาพนะช่วงนี้ถ้าเจ็บป่วยก็จะหายเนาะนะครับก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของคนโสดนะแอบมีคนมาชอบมี การพัฒนาจากเพื่อนนะครับ มาเป็นคู่รักแน่นะครับ และส่วนที่คนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ก็ต้องเปิดเผย เปิดใจกันบ้างนะครับไม่ใช่เก็บอยู่คนเดียวนะครับหรือว่ามักจะมีอารมณ์ปรวนแปรเนาะ ไม่ค่อยแน่นอนนะครับความกดดันสูงเพราะฉะนั้น คนวันอาทิตย์เสริมดวงด้วยการ ดูแล นะครับสุขภาพและที่สำคัญ ไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเป็นการต่ออายุสี เขียวเหนียวซับสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของอารมณ์ร้อนแต่กิจการของคุณไปได้สวยนะครับคิดการใหญ่ถ้าทำอะไรก็ได้ได้ผลที่ดีตลอดนะครับ ดูการเงินมีการบริหารจัดการดีมากครับในช่วงนี้นะครับ เรียกว่าไม่ค่อยลำบากละนะ สุขภาพต้องออกกำลังกายหน่อยแล้วนะครับเพราะช่วงนี้สุขภาพมักจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ มาพูดถึงเรื่องของ คนโสดครับให้ระวังการมีปากเสียงหรือว่าช่วงนี้ดวงความรักไม่ค่อยดีเลยนะครับเอออย่าไปชอบแฟนชาวบ้านเขานะจะมีปัญหารถไฟชนกันอะไรประมาณนี้ นะครับคนมีคู่นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ อึดอัดนะครับปัญหาอยู่ๆก็เกิดขึ้นมาอยู่ๆก็ มีปัญหากันเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากแนะนำเลยคนวันจันทร์ให้ไปทำบุญ เยอะๆนะครับไปตามวัดกรวดน้ำ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับและที่สำคัญ สีเสริมดวงเลยนะครับใช้สีม่วงนะครับม่วงออกชมพูหน่อยๆจะดีมากนะครับ อ่ะมาดูท่านที่เกิดในวันอังคารครับ คนวันอังคารช่วงนี้ดวงชะตาของคุณนะครับ แหม่นะ คิดจะทำการใหญ่งานใหญ่ๆกำลังรออยู่ นะครับแต่ขอให้ใจเย็นๆนะทำอะไรการเงินค่อนข้างจะ อึดอัดติดขัดนะครับยังไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงิน นะ อ่ะ นะครับมาดูในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วย ปัญหาสุขภาพที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญ อ่าแต่ความรักถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าคนโสดมักจะมีคนเข้ามา หามาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะครับว้าวเนาะแล้วก็มาดูครับนะคนที่มีคู่ช่วงนี้ความรักเป็นไปตามที่คุณวาดหวังเอาไว้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย สำหรับคนที่เกิด วันอังคาร นะทำบุญด้วยการปล่อยปลาหมอแปดตัวไถ่ชีวิตโคกระบือถวายสังฆทานนะครับและที่สำคัญ นะอย่าลืมนะฮะสีที่เสริมดวงของคน วัน อังคารก็คือ วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับวันนี้จะเป็นสีแดงนะฮะเป็นสีแห่งการอุปถัมภ์ โอเคไปต่อครับท่านที่เกิดในวัน พุธนะครับ โอเค ท่านที่เกิดในวันพุธ อาจารย์บอกเลยว่า ช่วงนี้ว้าวมากนะครับงานอะไรต่างๆนั้นถือว่าถ้าไปติดต่องานไปติดต่ออะไรก็จะได้ผลดีมากๆเลยได้รับการตอบรับดีการเริ่มต้นดีครับ ส่วน การเงินนะครับว้าวช่วงนี้ถือว่า จะทำอะไรเงินทองก็เข้านะครับแต่สุขภาพให้ระวังการเจ็บป่วย นะครับ จากโรค ภูมิแพ้นะครับอะไรประมาณนี้นะฮะโรค ต่อมน้ำเหลืองอะไรประมาณนี้ถ้าดูแลตัวเอง ไม่ดีนะครับก็มีโอกาสเจ็บป่วยเยอะ นะครับ คนโสด ให้ระวังความรักเก่าๆนะครับความรักมันวนลูปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่สำคัญเลยส่วนคนที่มีคู่แล้วให้ระวังการมีปากเสียงการทะเลาะหรือความขัดแย้ง นะครับ การแตกแยกที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ไปทำบุญก่อนนะฮะ ท่านที่เกิดในวันพุธนะไปทำบุญเลยนะ เสริมดวงสะเดาะเคราะห์อะไรก็ต้องรีบทำละนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกันเอาไว้ด้วย ถวายอาหารที่เป็นเส้นๆมีผลละหมากรากไม้ก็ไปถวายพระนะฮะเออนะ ส่วน คนวันพุธกลางคืนนะครับอ่าก็เป็นพวกของดองผักดองนะครับมาม่าอะไรพวกนี้เนาะ นะส่วน คนที่เกิดพุธกลางวันให้ใช้สี อ่าเหลืองอ่อนนะครับเป็นสีในการเสริมดวงส่วนคนที่เกิดพุธกลางคืนให้ใช้สี อ่า สีม่วงครับอืม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับดวงคนพฤหัสนั้นอึดอัดเลยนะครับจะทำอะไรก็ ต้องคอยปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะครับคิดเยอะเครียดนะฮะ การเงินในช่วงนี้ต้องบอกว่า ช่วง ที่นะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับให้ระวังปัญหา นะครับ ในเรื่องของการใช้จ่ายอย่าเพิ่งลงทุนสุขภาพไม่มีอะไรครับช่วงนี้ดีใจด้วย นะครับแต่มันพูดถึงเรื่องของคนโสดล่ะ ว้าวนะครับหลังจากร้างความรักไปหลายวันนะครับช่วงนี้ความรักสมหวังแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูนะครับคนที่มีคู่ก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะครับ ปัญหาที่จะทะเลาะกันนะครับอารมณ์คำพูดแรงๆต้องงดนะครับสำหรับคนเกิดพฤหัสนะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ถวายสังฆทานโดยเฉพาะพวกถ้าไปใส่บาตรกับพวกแกงบวชทั้งหลายนะครับถ้ามีบวชฟักทองได้ก็ยิ่งดีนะครับ ขนมตาลอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ที่สำคัญใช้สีแดงเป็นสีในการเสริมดวงครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ มาดูกันต่อเลยนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้วันศุกร์มักจะ งานนั้นประสบความสำเร็จมีเงินทุนมีงานก้อนใหญ่ๆเข้ามานะครับแต่ต้องวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย นะครับ การบริหารจัดการการเงินหรือเงินทุนที่ดีนั้นถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ยากหน่อยแต่ก็ได้เนาะส่วนสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกเลย นะครับ อ่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรในเรื่องของสุขภาพนะครับ อ่ามาดูคนโสดครับอ่าช่วงนี้ คนโสดนะเรามัวแต่ทำงานหาเงินจน จนไม่แคร์ไม่ง้อเรื่องคู่สักเท่าไหร่เนาะนะครับ อ่ะ คนที่มีคู่แล้วเขาบอกว่าวันนี้คุณจะได้รับของขวัญของรางวัลหรือจะได้โชคลาภจากแฟนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เขาบอกว่าให้ ถวายขนมนมเนยนะครับใส่บาตรพระนะอย่าเกินเพล จะโชคดีจะมีลาภนะครับเออโดยเฉพาะคนที่มีแฟนแล้วนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงคนวันศุกร์นะครับใช้สีชมพูนะครับมาต่อครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ อ่ะท่านที่ต่อในวันอ่าท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสิบ อ่าไม้เท้านะฮะคือช่วงนี้งานเต็มไม้เต็มมือนะครับเป็นผู้บริหารมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีขึ้นแบกงานแบกภาระไว้เยอะเลย นะครับส่วนการเงินช่วงนี้ก็โอ้โหเงินเยอะนะครับงาน มาพร้อมเงินเงินก็มาพร้อมงานแต่สุขภาพคุณต้องดูแลหน่อยแล้วล่ะ นะครับช่วงนี้สุขภาพมีอาการอึดอัดขัดข้องไม่ค่อยสบายใจนะครับ ไม่ค่อยสบายนะฮะคนโสดนะครับช่วงนี้นะเขาบอกว่าถ้าคุณตามจีบใครก็จะได้ผลนะครับช่วงนี้นี่เขาเริ่มจะรับรักคุณแล้วคนมีครอบครัวแล้วหรือคนที่มีคู่แล้วถือว่าช่วงนี้มักจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาคุณอยู่เสมอๆนะครับ เออเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เขาบอกว่าให้ไปทำบุญวัดที่มีพญานาคหรือว่าไปทำบุญกับ ศาลเจ้าที่เจ้าทางเก่าๆนะครับ ก็จะโชคดีนะฮะเพราะฉะนั้น สีที่ใช้เสริมดวงนะครับก็คือสีดำอ๋ออย่าลืมกันละกันนะครับสังฆทานยานี่สำคัญมากๆเลย